สวัสดีจ้าพี่น้อง วันนี้มาสาวดอยจะพามาทำราดหน้ากินเองนะคะ ตอนนี้ก็เตรียมเส้น อ่ะ เอาเส้นราดหน้า เอาซีอิ๊วดำเหยาะเหยาะใส่แล้วก็ขยำขยำ อันนี้สาวดอยจะทำแบบนี้เพื่อให้เส้นกับ ซีอิ๊วมันเข้ากันดี ถ้าเราไปใส่ตอนผัดมันจะผัดไม่เข้ากันนะคะ ซีอิ๊วมาใส่ตอนนี้ในหม้อแล้วก็ขยำขยำขยำ อ่ะ พอป่ะทีนี้ก็ไปลงกระทะผัดกันเลยจ้า สาวดอยใช้กระทะเทฟลอนนะคะ เพราะว่า ผัดเส้นราดหน้าถ้าผัดใส่กระทะอลูมิเนียมมันจะติดก้นเยอะคนยาก ทีนี้พอเรามาผัดใส่เทฟลอน สังเกตดูนะคะ มันจะไม่ค่อยติด อ่ะ ตอนนี้ก็ได้ที่แล้ว อ้าว ก็เอาลง อ่า ทีนี้กระทะอลูมิเนียมมาใช้ทำน้ำในหม้อเป็นหม้อน้ำราดหน้า สาวดอยจะทำแบบเอาแบบไม่มีสูตรนะคะ สูตรตามใจชอบ ตอนนี้ผัดกระเทียมให้หอมจ้า อ้าว เสร็จแล้วก็เอาหมูใส่วันนี้ หมู ขยะในตู้เย็นค่ะ มันเหลือแค่นี้ ที่จริงก็อยากได้เยอะกว่านี้ แต่มันมีแค่นี้ก็เอาแค่นี้ละว่า เอาใส่เข้าไป เคี่ยวเคี่ยวเคี่ยวผัดผัดผัดให้มันหอมหอม อ่ะ ผัดไปเรื่อยๆนะจ๊ะ ผัดจนกว่าจะได้ที่ เอาให้หมูมันสุกไปเลย อ่ะ สุกแล้วเอาผักมาใส่วันนี้ก็มีผักเยอะแยะมากมาย อันนี้ตามด้วยกะหล่ำปลีนะคะ ผักขยะในตู้เย็นคือกัน อ่ะ ใส่ใบของ อันนี้ไม่ใช่คะน้านะคะ กะหล่ำดอกค่ะ แล้วก็ใบของกะหล่ำดอกที่มันติดมากับหัวกะหล่ำนั่นแหละ เออ สับสับใส่ใส่ลงไป ใส่ผักเยอะๆอร่อย อันนี้สูตรของสาวดอยนะคะ สูตรไว้ทำกินเองก็จะทำแบบนี้มักง่ายค่ะ ง่ายดี ผัดผัดรวมๆกันไป อ่า คนไปจ้า คนไป ผัดผัดจนกว่าผักมันจะได้ที่ อ่า เร่งไฟนิดนึง เอา ตอนนี้ก็ผัดไปนะจ๊ะ ผัดจนกว่าจะได้ที่ อ่า เหยาะเข้าไป อันนี้เป็นซอสปรุงรสนะคะ เหยาะ เหยาะ ตามใจ ไม่มี ไม่มีอะไรที่ว่าตายตัวนะคะ ปรุงไปชิมไป นี่คือสไตล์การทำกับข้าวสาวดอย อา เอามาเต้าเจี้ยว เอ้ย เต้าเจี้ยวสูตรนี้ไม่เอา เอาสูตรนี้ต่อ สูตรนี้ต่อ ใส่สองสูตร อร่อยไม่อร่อยดูค่อยว่ากัน อ่ะ อ่า ผงปรุงรสนะคะ รสดีค่ะ อ้าว ซีอิ๊วดำเหยาะลงไปเพิ่มสีสันนะคะ ซีอิ๊วหวานเพิ่มทั้งรสชาติแล้วก็สีสัน บางคนอาจจะชอบน้ำราดหน้าแบบขาวๆ แต่สาวดอยไม่ชอบค่ะ สาวดอยชอบน้ำราดหน้าสีดำๆแดงๆนะคะ อ่า เติมผักอีกหน่อยนึง ใส่เข้าไปผักเยอะค่ะ ผักเยอะราคาถูกด้วยค่ะ ไม่ต้องห่วง อ่า ทีนี้ก็ผัดผัดผัดไปนะคะ ผัดเข้าไป ได้ที่แล้ว อ้าว น้ำแป้งมันที่ละลายเอาไว้แล้วหนึ่งถ้วยใส่ลงไป อ่ะ คนดูก่อนนะคะ ว่ามันจะข้นไปไหม ถ้ามันข้นเกินไป เดี๋ยวเราค่อยเติมน้ำทีหลัง เติมน้ำหรือเติมน้ำนั่นเองนะคะ ตอนนี้ก็เคี่ยวไป ค่อยๆเคี่ยวไป น้ำก็จะเริ่มข้นทีละนิด ทีละนิดนะคะ อ่ะ คนไปเรื่อยๆ คนไปเรื่อยๆจ้า อ่ะ อ่ะ เติม เติมซีอิ๊วดำลงไปอีก สีมันยังไม่ได้ค่ะ อ่ะ ถ้าใส่ซีอิ๊วดำ สีมันจะเริ่มน่ากินนะคะ สีมันจะน่ากินขึ้นมา ก็คนไปดูไปนะคะ คนไปดูไป ตอนนี้น้ำมันเริ่มข้นแล้วเด้อ อ่ะ เติมไปอีก เอาจนกว่ามันจะได้ที่ได้ใจ ก็คือสูตรตามใจชอบนะคะ ไม่ได้ตายตัว ไม่ใช่ว่าจะต้องเท่านั้น จำกัดว่าเท่านั้นเท่านี้ไม่ใช่ค่ะ สาวดอยจะทำในสูตรที่ว่าปรุงไปชิมไป อ่ะ มันข้นไปเติมน้ำลงไปอีกนิดนึง เอาใส่คนเข้าไป คนเข้าไปเห็นไหมมันเหนียวแล้วใช่ไหม แป้งมันมันเริ่มสุกมันก็จะเหนียวข้นแล้ว โอ้ แล้วสีมันก็จะออกตามที่เห็นอร่อยค่ะ ปรุงไปชิมไป เวลากินก็ไปตักราดใส่ในอันนี้จบพอดี เออ นี่ให้ดูหน้าตา แต่ไม่กินโชว์นะคะวันนี้ ขอบคุณค่ะ